สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ เรายังอยู่กับ The Crown of ฝรั่งเศส อ่า The Crown of France นะครับ กษัตริย์ฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยที่ สิบสอง ได้สิ้นสุดลง การสิ้นสุดของยุคหลุยที่ สิบสอง คือการสิ้นสุดของยุคกลางของฝรั่งเศสครับ ตอนนี้ฝรั่งเศสก้าวสู่ยุคสมัยใหม่แล้ว โดยกษัตริย์ยุคใหม่คนแรก นั่นก็คือฟรองซัวที่หนึ่งซึ่งเรื่องราวของฟรองซัวจะเป็นอย่างไรต่อไป พร้อมแล้วติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าหลุยที่ สิบสอง นะครับ สวรรคตโดยปราศจากทายาทผู้ชายครับ ดังนั้นพระองค์ต้องส่งสิทธิทางบัลลังก์ให้กับลูกสาว ซึ่งก็คือลูกสาวคนโตอย่างกลดเดอฟรองเดอกลดแห่งฝรั่งเศส แต่ผู้หญิงครองบัลลังก์ไม่ได้ครับตามกฎหมายฝรั่งเศส ดังนั้นเธอต้องมอบบัลลังก์นี้ให้กับสามีตัวเองก็คือฟรองซัวแห่งอองกูลัม ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ฝรั่งเศส คือพระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่งนั่นเองครับฟรองซัวที่หนึ่งเกิดที่เมืองคอนยักครับในแซงตง เป็นลูกชายของชาลเดยุคแห่งอองกูแลมกับลูอิสแห่งซาวอย ลูกครึ่งอิตาลีนั่นเองครับ ชาลเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ใกล้ที่สุดใกล้ชิดที่สุดของหลุยที่ สิบสอง แล้วครับ ในขณะที่หลุยที่ สิบสอง เนี่ยถูกเรียกว่าวาลัวสายออกเลออง เพราะพระองค์เป็นทายาทในตระกูลออกเลออง ฟรองซัวเองก็ถูกเรียกว่าเป็นวาลัวสายอองกูแลมครับ เพราะว่าเป็นตระกูลอองกูแลมแต่อยู่ในราชวงศ์วาลัวเหมือนกัน และเป็นวาลัวรุ่นสุดท้ายแล้วครับการแต่งงานกับกลดซึ่งเป็นลูกสาวของหลุยที่ สิบสอง ทำให้เขากลายเป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐาน และเมื่อหลุยที่ สิบสอง สวรรคตในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ฟรองซัวก็ได้ขึ้นครองราชย์ขณะนั้นเขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ และพระองค์ก็มีแนวทางมนุษยนิยม ซึ่งเป็นแนวทางใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นในยุคของเรเนซองส์ซึ่งเป็นแนวทางที่กำลังนิยมมาก ดังนั้นนะครับเขาก็เลยจัดให้ยุคสมัยของฟรองซัวเนี่ยเป็นยุคของกษัตริย์สมัยใหม่ หรือยุคใหม่องค์แรกของฝรั่งเศส ส่วนหลุยที่สองก็กลายเป็นกษัตริย์ยุคกลางคนสุดท้ายนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้นะครับชาลที่แปดกับหลุยที่สิบสองต่างมุ่งมั่นที่จะทำสงครามในอิตาลีแล้วก็ล้มเหลวทั้งคู่นะครับแล้วสงครามมันก็โคตรจะสิ้นเปลืองมากๆด้วย กันนั้นก็ตามครับฟรองซัวที่หนึ่งยังคงสานต่อการทำสงครามครั้งนี้ครับโดยส่งเข้ายึดเมืองมิลานอีกครั้งหนึ่งโดยตอนนั้นมิลานถูกสวิตเซอร์แลนด์ยึดไปและพระองค์ก็ไปยึดคืนมาในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก และเมื่อจักรพรรดิแม็กซิมิเลียนสวรรคตครับฟรองซัวเองก็เสนอตัวว่าเขามีสิทธิ์ที่จะสวมมงกุฎแห่งเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่การสืบบัลลังก์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ได้สืบตามสายเลือดนะครับเขาจะสืบตามคณะอิเล็กเตอร์ครับเรียกว่าคณะผู้เลือกตั้งซึ่งจะทำหน้าที่เลือกบุคคลผู้มีความเหมาะสมจากบรรดารัฐที่อยู่ในจักรวรรดิคือจักรวรรดิโรมันเซนติเหมือนสหภาพนะครับมีรัฐต่างๆมากมายแล้วก็เลือกสักหนึ่งคนขึ้นมาทำหน้าที่นี้ปรากฏว่าคณะอิเล็กเตอร์เนี่ยนะครับเลือกพระเจ้าชาลที่หนึ่งแห่งสเปนครับมาสวมมงกุฎเป็นจักรพรรดิชาลที่ห้าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ฟรองซัวโกรธชาลมากครับ แล้วเขาก็โกรธมากๆว่าเขาไม่ได้สวมมงกุฎเป็นกษัตริย์จักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เขาก็เลยไปหาแนวร่วมครับกับเพื่อที่จะทำสงครามกับทางสเปน โดยการไปจับมือกับอังกฤษครับ โดยมีการเจรจาสร้างแนวร่วมกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด โดยมีการพบปะกันที่ทุ่งภูษาทองครับ หรือ Field of the Coat of Gold ซึ่งเป็นสถานที่ในเบลลิงแฮมไม่ไกลจากคาเลนส์ที่เรียกว่าภูษาทองนะครับ หรือผ้าทองเนี่ย เพราะว่าการพบปะครั้งนี้นะครับ ฟรองซัวกับเฮนรี่เนี่ยต่างตกแต่งเต็นท์ของตัวเอง คือไปที่ทุ่งเนี่ยแล้วก็ตั้งเต็นท์สองฝ่าย แล้วก็พูดกัน แต่ละฝ่ายเนี่ยก็ตั้งเต็นท์ตัวเองแล้วก็ตกแต่งเต็นท์ตัวเองหรูหราครับ ใช้ผ้าสีทองมาผูกมาโอ้ยอลังการงานสร้าง แต่สรุปแล้วการพบปะครั้งนี้เหมือนเป็นการอวดรวยมากกว่าครับ เพราะสุดท้ายแล้วการเจรจาไม่สำเร็จครับ จากนั้นฟรองซัวครับก็ทรงหาข้ออ้างเพื่อจะบุกเนเปิลยึดเนเปิลคืนจากฝรั่งสเปน แต่ไม่สำเร็จครับ และฝ่ายสเปนก็บุกยึดมิลาน ฟรองซัวรีบนำกองทัพไปป้องกันครับ แต่พ่ายแพ้ในการรบที่ปาเวีย และทรงก็ถูกจับตัวได้ แต่ว่าองรีนะครับลูกชายของพระองค์เนี่ยได้เสนอตัวเป็นตัวแทนที่จะถูกนำตัวไปเป็นตัวประกันที่มาดริด ฟรองซัวต้องอยู่ในฝรั่งเศสครับ แล้วฟรองซัวก็เจรจาครับว่าจะไม่บุกอิตาลีอีกแล้วนะ แล้วก็จ่ายเงินไถ่ตัวเอาลูกชายคืนมาครับ เมื่อแต่ว่าเมื่อองครีนะครับกลับมาถึงฝรั่งเศส ฟรองซัวก็ฉีกสัญญาทิ้งครับ แล้วก็หันไปหาสุลต่านสุไลมานแห่งออตโตมัน มาเป็นพันธมิตรครับในการบุกเมืองนิสในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ว่าก็ไปไม่ถึงมิลานนะครับ เพราะว่าชาลหันไปร่วมมือกับเฮนรี่ที่ แปด ทำการโจมตีฝรั่งเศส สุดท้ายแล้วแต่ถามว่าสำเร็จไหมก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันจบลงด้วยการเจรจาครับ แล้วสงครามอิตาลีก็จบลงแบบงงๆครับ ไม่มีใครได้ ไม่มีใครเสีย ไม่มีใครประสบความสำเร็จแม้แต่คนเดียว แต่สงครามครั้งนี้ครับนำให้กระแสการฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือเรเนซองส์เนี่ยเข้ามาสู่ฝรั่งเศสแบบเต็มๆครับ ในตอนที่ฟรองซัวไปทำสงครามอิตาลีนะครับเขาได้เห็นความงดงามของศิลปวัฒนธรรมแห่งอิตาลีในยุคเรเนซองส์และเขาก็หลงรักศิลปวัฒนธรรมและวิทยาการในยุคนี้มากนะครับพอเขากลับมาฝรั่งเศสครับเขาก็เอาค่านิยมนี้กลับมาที่ฝรั่งเศสด้วย เขาอุปถัมภ์งานศิลปะครับแล้วก็บรรดาศิลปิน โดยจ้างบรรดาศิลปินอิตาลีเนี่ยให้เข้ามาทำงานในฝรั่งเศสจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับศิลปินคนโปรดตลอดกาลของเขาเลย นั่นก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีครับซึ่งทำซึ่งเขาก็อุปถัมภ์ดูแลดาวินชีเป็นอย่างดีนะครับมีปราสาทให้อยู่ แล้วก็ดูแลดาวินชีจนกระทั่งเสียชีวิต และศพของดาวินชีก็ถูกฝังในฝรั่งเศสด้วยนะฮะฟรองซัวเนี่ยดูแลทุกอย่างอย่างดีเลยครับรวมถึงทรัพย์สมบัติผลงานของดาวินชีเนี่ยฟรองซัวก็เก็บไว้ใน Royal Collection อย่างดีด้วย รวมถึงภาพโมนาลิซาด้วยครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมภาพโมนาลิซาเนี่ยถึงมาอยู่ในฝรั่งเศสในที่สุด แล้วพระองค์เนี่ยก็ยังชอบสะสมงานศิลปะจนเต็มวังที่ประทับของพระองค์เลยนะฮะ นอกจากนั้นครับฟรองซัวเนี่ยยังได้ฉายาว่า Man of Letters หรือบุรุษแห่งการเล่าเรียนครับเพราะว่าทรงโปรดการอ่านหนังสือมากๆชอบอ่านหนังสือมากๆเลยและทรงก็เป็นนักเขียนด้วยทรงเนี่ยได้ปรับปรุงหอหนังสือหลวงครับแล้วก็ให้นักเขียนที่ชื่อว่ากุยแยมบูเด้เนี่ยทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์เพื่อรวบรวมหนังสือมีค่าต่างๆทั้งในฝรั่งเศสในอิตาลีเนี่ยเข้ามาเป็นหนังสือโดยเฉพาะหนังสือหายากแล้วพระองค์ก็เปิดห้องสมุดของพระองค์เนี่ยให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาใช้ในการค้นคว้าเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้วย จากนั้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับฟรองซัวก็ออกกฤษฎีกามองปลิเย่ครับเพื่อกำหนดว่าหนังสือทุกเล่มที่ตีพิมพ์ในฝรั่งเศสจะต้องส่งสำเนาหนึ่งฉบับครับหนึ่งเล่มมาเก็บไว้ที่หอสมุดส่วนพระองค์ด้วยเสมอ เรียกได้ว่าใช้อำนาจหน้าที่เพื่อความชอบส่วนตัวเลยนะฮะ และความคลั่งไคล้ในงานศิลปะแบบเรเนซองส์นี่เองครับพระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่งก็เลยทุ่มทุนมหาศาลครับไปกับการก่อสร้างพระราชวังมากมายหลายแห่งซึ่งส่วนใหญ่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำรัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังอังปัวสซึ่งเป็นพระราชวังหลักของพระองค์พระราชวังบลัว พระราชวังชองโบนะหรือเออชาโตเดชองบอนะครับซึ่งออกแบบโดยดาวินชีด้วยและพระราชวังนี้นะครับเป็นราชวังที่ฟรองซัวภูมิใจมากชาโตเดชองบอเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าตั้งใจสร้างวังนี้แบบ budget ไม่อั้นเลยนะครับเพื่อจะใช้เป็นพระราชวังหลักในการทรงงานการรับแขกแล้วก็อวดชาวบ้านชาวเมืองว่ากูร่ำรวย พระราชวังลูฟเอง ก็ถูกก่อสร้างในสมัยฟรองซัวครับซึ่งปัจจุบันก็คือพิพิธภัณฑ์ลูฟพระราชวังมาตรีพระราชวังแซงแซงแยแมงแองไลแล้วก็พระราชวังฟองแตงโบหรือชาโตเดฟองแตนบัวนะครับซึ่งเป็นที่ประทับหลักของพระองค์โดยพระองค์อยู่ร่วมกับดัชเชสแห่งเอตองซึ่งเป็นนางสนมคนโปรดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอยู่ดูแลใจจนฟรองซัวตายจากกันไปเลยนะครับและนางก็อยู่ในฟองแตนโบจนกระทั่งตายเช่นเดียวกันคือ ชาโตเดชองบอเนี่ยราชวังชองบอเป็นที่ทำงานแต่ชาโตเดฟองแตนโบเนี่ยเป็นที่อยู่นะครับเห็นไหมเขาแยกกันอยู่ซึ่งความจริงก็ไม่น่าแยกหรอกครับเพราะว่าชาโตเดชองบอมันใหญ่โตมโหฬารมากอ่ะมันก็น่าจะใช้เป็นทั้งที่อยู่ที่ทำงานได้แต่ว่าฟรองซัวเลือกจะใช้เป็นแค่เพียงที่รับแขกที่ทำงานเป็นห้องรับแขกของพระองค์ ห้องรับแขกที่ใหญ่มากนะฮะส่วนชาโตเดฟองแตนโบเนี่ยเป็นที่อยู่เป็นที่หลับนอนซึ่งก็ใหญ่โตมโหฬารไม่น้อยไปกว่ากันเลยฟรองซัวนะครับได้บัลลังก์มาโดยการแต่งงานครับโดยการแต่งงานกับกลดแห่งฟรังแห่งฝรั่งเศสหรือกลดเดอฟรองพระธิดาของหลุยที่สิบสองแต่ว่าการแต่งงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ต้องย้อนไปที่ตอนที่แล้วด้วยว่าการแต่งงานของกลดเนี่ยเป็นเรื่องของการชิงดีชิงเด่นทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างหลุยที่สิบสองกับพระราชินีอานแห่งบริตานซึ่งเป็นพ่อและแม่ของของกลดนั่นเองซึ่งเดิมนะครับอานแต่งงานกับชาลที่แปดด้วยข้อตกลงทางการเมืองนะครับเธอไม่มีทายาทให้ชาลเธอจะต้องแต่งงานอีกครั้งกับผู้สืบทอดของชาลซึ่งก็คือหลุย แล้วเธอก็แต่งงานกับหลุยแบบไม่เต็มใจครับหลุยกับอานก็เลยมีเรื่องทะเลาะกันตลอดเวลาอานเนี่ยพยายามที่จะเอาเบรตานแยกตัวจากฝรั่งเศส ก็เลยสนับสนุนให้กลดเนี่ยลูกสาวคนโตเนี่ยไปแต่งงานกับพระจักรพรรดิชาลที่ห้าซึ่งมาจากลักเซมเบิร์ก ซึ่งจะได้ทำให้เบรตานเนี่ยตกไปเป็นของชาลที่ห้าซึ่งแน่นอนครับว่าหลุยไม่ยอมแม้แต่ขุนนางฝรั่งเศสก็ไม่ยอมครับเพราะว่าถ้าชาลที่ห้าแห่งจังหวัดโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับไปแต่งงานกับกลด แล้วหลุยส์สิบสองตายชาลที่ห้าจะกลายเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสครับซึ่งเขาไม่ต้องการให้คนต่างชาติมาเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสหลุยก็ขัดขวางครับไม่อนุญาตโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเองหลุยเองก็มองว่าตัวเองไม่มีทายาทชายก็เลยอยากจะเตรียมตัวไว้ครับว่าผู้สืบทอดบัลลังก์ฝรั่งเศสควรจะเป็นพระญาติในราชวงศ์วาลัวซึ่งเป็นคนฝรั่งเศสเองด้วยเหตุนี้ครับเขาก็เลยต้องการให้กลดไปแต่งงานกับพระญาติก็คือฟรองซัวแห่งอองกูลัมหลุยตัดสินใจให้กลดแต่งงานกับฟรองซัวครับ อานไม่ยินยอมดึงกันไปดึงกันมาเนี่ยครับจน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ อานสิ้นพระชนม์ครับความขัดแย้งนี้จึงสิ้นสุดลงฟรองซัวกับกลดเลยได้แต่งงานกันครับฟรองซัวกับกลดมีลูกเจ็ดคนนะครับเป็นลูกสาวสี่คนโดยสองคนแรกคือลูอิสกับชาร์ลอตเนี่ยเสียชีวิตแต่เด็กส่วนเมเดลีนแห่งวาลัวนะครับได้ไปแต่งงานกับพระเจ้าเจมส์ที่ห้าแห่งสกอตแลนด์แต่ว่าไม่มีลูกแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนมาการีนแห่งวาลัวนะครับได้ไปแต่งงานกับดยุคแห่งซาวอยเป็นดัชเชสแห่งซาวอยส่วนลูกชายอีกสามคนครับคนโตคือฟรองซัวดยุคแห่งบริตานีคนนี้ได้เป็นรัชทายาทนะครับแต่ว่าไม่ได้ครองราชย์เพราะว่าตายซะก่อน ทำให้ลูกชายคนรองคือองครีนะครับได้ครองบัลลังก์เป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าองครีที่สองส่วนลูกคนเล็กคือชาวเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก กลดนะครับสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่พระราชวังบลัวครับทำให้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ฟรองซัวต้องแต่งงานครั้งที่สองกับเอเลนอร์แห่งออสเตรีย ถึงแม้จะบอกว่าเอเลนอร์แห่งออสเตรียแต่จริงๆแล้วเอเลนอร์มีศักดิ์เป็นเจ้าหญิงแห่งสเปนนะครับงงไหมคนออสเตรียแต่มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าหญิงแห่งสเปน เหตุผลอย่างนี้ครับฐานะในฐานะคำว่าแห่งออสเตรียเนี่ยมาจากพ่อครับพ่อของ เอเลนอร์เนี่ยคือฟิลิปผู้โฉมงามซึ่งเป็นอาร์คดยุคแห่งออสเตรียแต่ว่าเขามาแต่งงานกับพระราชินีนาถคัวนาแห่งกัสติยาครับซึ่งผู้มีฉายาว่าคัวนาผู้บ้าคลั่งนะครับฟิลิปก็เลยได้รับสถาปนาเป็นพระราชสวามีเป็นกษัตริย์ราชสวามีแห่งกัสติยาเป็นพระเจ้าฟิลิปที่หนึ่งแห่งกัสติยาเอเลนอร์ก็เลยมีฐานะเป็นเจ้าหญิงกัสติยาตามแม่ครับแต่ด้วยความมีเชื้อสายออสเตรียเวลาออกชื่อครับเขาก็เลยเรียกว่าออสเตรียแห่งเป็นเขาก็เลยเรียกว่าเอเลนอร์แห่งออสเตรียซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์จากพ่อเจ้าหญิงแห่งกัสติยาซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์จากแม่นั่นเองนะฮะก็เป็นเอเลนอร์แห่งออสเตรียเจ้าหญิงแห่งกัสติยาแต่จริงๆแล้วนะครับเอเลนอร์ไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์นะครับเธอผ่านการแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้งครับ ซึ่งนับแต่เด็กนะครับคัวน่าเนี่ยพระราชินีคัวน่าก็พยายามมากครับที่จะให้เอเลนอร์แต่งงานเหมือนจะผลักไสลูกสาวคนนี้เที่ยวไปเสนอลูกสาวกับผู้ชะกับกษัตริย์องค์นั้นทีองค์นี้ทีนะครับตั้งแต่พระเจ้าเฮนรี่ที่เจ็ดเฮนรี่ที่แปดลุยที่สิบสองฟรองซัวที่หนึ่งก็เคยถูกเสนอมาแล้วรอบหนึ่งนะครับรวมไปถึงพระเจ้าซิกิมุตที่หนึ่งแห่งโปแลนด์แต่ว่าไม่สามารถตกลงกันได้มาตกลงกันได้ตอนที่พระเจ้าเอ็มมานูเอลที่หนึ่งแห่งโปรตุเกสครับ ซึ่งเอ็มมานูเอลที่หนึ่งเองก็ผ่านการแต่งงานมาแล้วสองครั้งเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว เอเลนอร์แห่งออสเตรียได้ไปเป็นราชินีแห่งโปรตุเกสครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก และเธอก็มีลูกให้เอ็มมานูเอลให้มานูเอลเนี่ยถึงสองคนด้วยแต่ว่ามานูเอลนะครับดันไปติดโรคระบาดแล้วก็สวรรคตในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กษัตริย์องค์ใหม่ก็ไม่ใช่ลูกของเธอครับเพราะว่าเป็นลูกของภรรยาเก่าเขาก็เลยไล่เธอกลับฝรั่งเศสครับ ซึ่งไอ้ไล่เธอกลับสเปนคัวน่าก็เลยต้องหาทางแต่งงานครั้งที่สองและการแต่งงานก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ครับตามสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างฝรั่งเศสกับกัสติยาให้ฟรองซัวกับเอเลนอร์แต่งงานกัน ซึ่งทั้งสองไม่มีลูกด้วยกันนะครับเพราะว่าฟรองซัวมองว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นเรื่องการเมืองและเขาก็มีภรรยานางสนมคนโปรดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำหรับเธอแล้วเอลินอร์มีค่าเพียงแค่ตัวแทนระหว่างรัฐที่ใช้ให้ฝรั่งเศสในการสร้างสัมพันธ์ระหว่างสเปนแล้วก็จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่ได้สนใจเธอมากนัก ปลายรัชกาลของฟรองซัวนะครับฝรั่งเศสเริ่มมีความขัดแย้งระหว่างศาสนิกชนขึ้นครับก็คือฝ่ายคาทอลิกกับฝ่ายโปรเตสแตนต์ แต่ว่าภายใต้การปกครองของฟรองซัวนะครับต้องบอกว่าทุกอย่างดูปกติดีครับจนกระทั่งฟรองซัวป่วยแล้วก็สวรรคตในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระศพถูกฝังที่แซงเดนีครับแต่ว่าหลุมพระศพของพระองค์เป็นหนึ่งในหลุมพระศพที่ถูกทำลายในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสนั่นเองเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของฟรองซัวที่หนึ่ง รู้สึกจะอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับตอนไม่ได้ยาวมากนักแต่ว่าฟรองซัวที่หนึ่งเป็นกษัตริย์ยุคสมัยใหม่ของฝรั่งเศส ตอนต่อไปครับลูกชายของฟรองซัวที่หนึ่งอองครีที่สองได้ขึ้นครองราชย์แต่เรื่องราวของอองครีที่สองมันมีคนที่ขึ้นมาโดดเด่นแทนครับนั่นก็คือภรรยาของอองครีที่สองลูกสะใภ้ของฟรองซัวที่หนึ่ง แคทเธอรีนเดอเมดิซีครับราชินีสายมัวองค์แม่แห่งฝรั่งเศสนั่นเองซึ่งเรื่องราวตอนนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นเข้มงวดและดุดันเผ็ดมันมากๆอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ